เราอยู่กับต้นทองหลางนะคะ เป็นต้นทองหลางพันธุ์พันธุ์สีทองนะคะ ก็ เขาก็จะเรียกกันต่างๆนานา แต่ว่าที่เลือกพันธุ์นี้มาปลูกที่บ้านเพราะว่าหนึ่งใบทานได้นะคะ แล้วก็ระบบรากเนี่ยจะมีเง่าของตัวระบบรากอ่ะเขาจะเป็นไมโครโรซ่านะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะไปออยู่ในกระบวนการของการที่ทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ทำให้ ดินเนี่ยนะคะมีดึงเอาธาตุอาหารพูดง่ายๆว่าพวกไมโครโรซ่าตัวเนี้ยกลุ่มไมโครโรซ่าตัวเนี้ยที่เป็นระบบรากของของต้นทองหลางเนี่ยจะไปช่วยนะคะในทำให้ เขาจะมีความสามารถในการดึงธาตุอาหารต่างๆเนี่ยลงมาทำให้พืชต่างๆเนี่ยรอบอาณาบริเวณทั้งหมดเนี่ยได้ ได้กินนะคะได้กินพืชเอาไปใช้ได้นั่นเอง แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะค่อนข้างจะเก่ง ในเรื่องของระบบรากเขาที่จะดึงเอาช่วยปรับดินทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะก็เป็นพี่เลี้ยงกับต้นทุเรียนด้วย แต่ว่าที่เราเลือกทองหลางสีเหลือง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันสวยด้วย สองคือที่สำคัญนะคะคือ ใบมันเนี่ยค่ะไอตัวที่เป็นใบข้างบนเนี่ยนะคะ เอาไปห่อเมี่ยงคำได้นะคะ อย่างมดใบใบใบหนึ่งใบสองอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยความนิ่มของเขานะคะเนี่ย เอาไปห่อ เอ่อเมี่ยงคำตระกูลของเมี่ยงได้เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่ามันก็จะแบบอร่อยนะคะอร่อยอร่อยพอกับ ไอใบชะพูนะคะบางทีมากกว่าใบชะพูเนี่ยมันอยู่ข้างบนใบชะพูอยู่ข้างล่างก็จะเจอเรื่องของ พยาธิใบไม้ตับอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะน้อยเพราะมันอยู่ข้างบน ตัวนี้ที่จริงนะคะตอนที่เราซื้อมาเนี่ยโหแมงตัวบุ้งอะค่ะกัดกินเพราะว่ามันเอ่อมันมันหนอนกินได้คนก็กินได้อะประมาณนั้นแต่ว่า แต่พอเรามาปลูกเนี่ยเราลองก้นหลุมด้วยมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะตัวนี้อ่าท่านผู้ชมอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะอยู่ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเราก็จะ ลักษณะของการทำอินทรีย์นะคะที่เป็นอินทรีย์วัตถุร่วมนะทีนี้ไอตัวเนี้ยอะยอดเอาพูดง่ายๆว่าเราเราโฟกัสอยู่กับต้น ต้นทองหลางก่อน เรื่องของเรื่องที่เราเอาตัวถังเนี่ยมาเพราะว่าเราจะเอาใบทองหลางเนี่ยค่ะไปหมักหมักโดยการเร่งเร่งเร่งโดยการใช้มิสเตอร์ฮิวมัสของเรานะคะมันจะมีตัวการ์ตูนกับตัวค้างคาวทีนี้ตัวการ์ตูนเนี่ยเราจะลักษณะคือหมักเป็นกองไว้นะคะเพื่อให้เร่งการย่อยสลายแล้วเราจะมาวัดตัวค่าธาตุอาหารกัน สองก็คือเราใช้ใบมันนะคะอย่างสมมติอ่ะตัวนี้นะคะน้ำอ้อยตัดตัดอ่ะ สมมติว่าตัดเอาตรงนี้ใช่ไหมคะนี่เป็นการตัดแต่งกิ่งไปในตัวนะเพราะว่า นี่เราปลูกได้ประมาณปีกว่าแล้วท่านผู้ชมลองลองให้กล้องแพนไปดูนะคะว่าความหนาความใหญ่ของเขาว่าใหญ่ขนาดไหนคือ ดีตรงที่ว่าเขาผลิตใบให้นะคะ แล้วใบเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์ได้อ่ะยอดเนี่ย เราไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริกได้เนี่ยนะคะอ่าน้ำอ้อยก็จะตัดใบเนี้ยอ่ะไปห่อเมี่ยงคำนะคะ ยอดนี้ยอดเนี้ยลวกจิ้มน้ำพริกได้อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยข้อดีของเขา ที่ซื้อมานะ เพราะว่า เอ่อตัวเนี้ยสามารถที่จะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะ ทีนี้ ระบบ เดี๋ยวเราก็เอายอดมันตัดยอดมันไว้นะสมมติสมมติน้ำอ้อยเอาเอายอดมันไว้นะ อ่านี่นะคะ มันก็จะตัดก่อนอย่างนี้ ยอดมันเขาเก็บไว้แต่ว่าไอตัวที่เป็นกิ่งอย่างนี้นะคะ เราก็จะตัด แล้วก็ลงถังเลย นี่นะคะ ลงถังนี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการหมักให้ดูนะคะว่าในวิธีการหมักของเราหมักยังไง แต่ว่าที่เราเลือกต้นทองหลางเพราะหนึ่งต้องการร่ม อ่าถ้า แดดเนี่ยมันจะมาอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ตัวบ้านเราก็จะร้อน เราก็เลยตัดสินใจปลูกต้นทองหลางเนี่ยสองต้นลงไปเพื่ออาศัยร่มเงาให้ให้ให้ได้เงาได้ร่มมันพาดไป อย่างที่สองเราได้อาหารคือเราได้ยอดมันเนี่ยค่ะ ยอดอย่างเงี้ยนะคะ ยอดมันอ่ะเราก็ใบอย่างนี้เราก็ไปห่อเมี่ยงไอ้ยอดอย่างนี้เราก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกทานได้ แล้วส่วนไอ้ก้านหนาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากองไว้ แล้วใช้มิสเตอร์ฮิวมัสตัวการ์ตูนของเราเนี่ยเร่งนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีเราหนักของเรื่องจุลินทรีย์กับเอนไซม์แล้วก็อะมิโนนะคะ เราก็จะมาดูว่าเวลาเรากองเก็บเนี่ยใช้เวลา กี่วันนะคะ ที่มันจะย่อยสลายสมมุติว่าโอ้บางคนเนี่ยใช้เวลาสามเดือนสี่เดือน แต่ของเราอาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าวันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยุ่ยสลายแล้วเจออย่าลืมนะคะ ถ้าใครมาเห็นคลิปเราอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนม้อยก็จะมารีวิวภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเราทำเกษตรแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยาก แล้วก็เราพยายามหาสิ่งที่อยู่ในบ้านเรา สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรากำลังจะหามาเสริม หรือมาทดแทนก็คือตัวแคลเซียมธรรมชาติที่ได้จากใบต่างๆนะหนึ่งในแคลเซียมตัวหนึ่งก็คือใบจากทองหลางนะคะก็คือมีแคลเซียมสูง แล้วพอเราเอามาทำเราก็จะเอาเข้าแลบนะคะแล้วจะมาดูว่า ตัวแคลเซียมหรือตัวธาตุอาหารต่างๆเนี่ยจะเพิ่มได้มากแค่ไหน เราจะวัดของเราเบื้องต้นกับส่งเข้าแลบเพื่อมาร่วมใส่ในมิสเตอร์ฮิวมัสของเราให้มี ศักยภาพในการที่จะทำให้เกษตรกรทำอะไรให้มันง่ายแล้วให้มันจบอยู่ในกระสอบเดียว ถ้าไม่พอก็เสริมเอานะคะสำหรับภายใต้แบรนด์เรา แล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอ้อยจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเวลาเราหมักเราหมักแบบไหนจะพามาหมักอีกรอบหนึ่งว่าเราใส่อะไรเข้าไปในนี้บ้าง วันนี้ขอจัดการกับต้นทองหลางของเราก่อนนะคะ วันนี้สำหรับภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อย ก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ